ครับต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ข่าวคราวที่หลายคนติดตามกันอย่างใกล้ชิดแม้ว่าภาพใหญ่ภาพรวมของรัฐบาลของทั้งสองประเทศนะครับก็คือระดับบนของผู้นำเนี่ยเราก็จะเห็นท่าทีการตอบโต้ของทั้งสองฝ่ายกันไปกันมาโดยเฉพาะฝากฝั่งของกัมพูชาก็จะใช้งานในเชิงของโซเชียลมีเดียเป็นหลักในการ
ค่ะ ค่ะ
ตอบโต้หรืออธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ภาพรวมระดับพี่น้องประชาชนคนทั้งสองฝั่งแล้วก็ยังเห็นเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือความเป็นมิตรระหว่างของพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศเรื่องของการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแม้ว่าเราจะมีการปิดในส่วนของจุดผ่านแดนบางจุดนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการร้องขอความช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรมเราก็พร้อมที่จะเปิดและก็ให้ความช่วยเหลือนะครับสำหรับความเป็นมิตรประเทศของทั้งสองฝ่ายนะครับอ่ะไล่เรียงสถานการณ์กันแบบนี้แล้วกันหลังจากเมื่อวานเนี่ยฝ่ายความมั่นคงของไทยคือทางแม่ทัพภาคสองนะครับได้มีการจุดปิดจุดผ่อนปรนที่ช่องสายตะกูที่บุรีรัมย์นะครับเมื่อวานนี้ล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยทางเมื่อเช้าที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้มีการโพสต์คำสั่งนะครับเป็นการปิดด่านบ้านจุ๊บโกกีที่อำเภอบันเตียนอำปึลนะครับจนกว่าฝั่งไทยเราจะยอมเปิดช่องสายตะกูและบอกว่าจะมีการสั่งปิดด่านช่องจวมที่อำเภออัลลองเวงที่จังหวัดอุดรมีชัยด้วยนะครับย้อนไปช่วงเช้าที่ผ่านมา เจ็ดโมงเช้าครับทางนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาฮุนมาเน็ตนะครับได้ใช้ Facebook นะครับโพสต์เป็นหนังสือคำสั่งโดยระบุว่ามีการปิดด่านบ้านจุ๊บโกกีที่อำเภอบันเตียอำปึลจังหวัดอุดรมีชัยจนกว่าไทยจะเปิดด่านช่องสายตะกูพร้อมระบุว่าเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาเนี่ยได้รับแจ้งจากกองทัพภาคที่สองของไทยว่าจะมีการปิดด่านชายแดนช่องสายตะกูอย่างไม่มีกำหนด นอกจากนี้ผู้นำกัมพูชายังได้อนุมัติให้ปิดด่านช่องจวมที่อำเภออาละเวงจังหวัดอุดรมีชัยและได้แจ้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษของไทยรับทราบ สำหรับคำสั่งปิดสองด่านนี้นะครับ อยู่ในจุดที่เป็นฝั่งตรงข้ามด่านช่องสายตะกูที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์และก็ด่านช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะฮะก็เลยต้องมีการแจ้งเรื่องไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดของไทยในสองจังหวัดคือบุรีรัมย์กับศรีสะเกษให้รับทราบนะครับย้อนไปเมื่อวานเนี่ยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคสองครับมีคำสั่งปิดนะครับเป็นการปิดจุดผ่อนปรนการค้าช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เน้นย้ำครับว่าเป้าหมายในการปิดเนี่ยก็เพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนชาวไทยพร้อมทั้งให้เกิดความเหมาะสมต่อการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนและความมั่นคงของประเทศไทยคำสั่งปิดของแม่ทัพภาคสองก็มีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ